เทพไหม ยืนตรงนี้ยืนนี้ดูเออนี่ อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง อ๋อ
เร็วมาก
อ๋อเขามีสนามให้เล่นแต่เสร็จแล้วเด็กก็จะซื้อรถไงแล้วก็มาเล่นสนามนี้ ใช่ โอ้อย่างแรงเลยอะ
แรงมาก
ที่มีแบบว่าน้ำลายไหลเลย
นี่ไปดูนู่นนี้ไปดูนู่นนี้ไปดูนู่น มันมีซื้อไปนครจะเล่นสนามไหนล่ะ
นู่นน่ะสนามโรงเรียนพรหมคีรีนะ สนามบาสอะ
มีเอาสักคันไหม จริงเหรอแล้วไปลงสนามไหนอะ อย่างนั้นต้องอยู่กรุงเทพนะ กลับโน่นไม่ได้นะกลับนครไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
ก็มันไม่มีสนามให้ลงไง เออ
มันไม่มีรีโมทเลยนะมัน
ใช่
จะเอาเหรอครับ
สนใจถามนี่ศึกษา
เออไม่เอาก็ได้ไป
ร้านไหนร้านนู้นอ๋อ
430ครับ430เลย
โอ้ เดี๋ยวพาไปหน่อยดิ
แต่
พาไปหน่อยดิ
ไม่แล้วไม่มีกับ
แล้วเราพี่เหรอ
ไปถามไปดูกันดิเขาสนใจแล้วไม่มีสนามเล่นจะเล่นยังไงอ่ะ
นี่
อ๋อต้องมาที่นี่ใช่ไหมเออ เออ
โอเคพี่ไปเก็บให้หน่อยไปเก็บไว้ตรงนั้นให้หน่อยเดี๋ยวน้องไป มันมีถึง100มันมี700
เทพไหม ยืนตรงนี้ยืนนี้ดูเออนี่ อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง อ๋อ
เร็วมาก
อ๋อเขามีสนามให้เล่นแต่เสร็จแล้วเด็กก็จะซื้อรถไงแล้วก็มาเล่นสนามนี้
เข้ามันก็ที่เรา
ใช่ โอ้อย่างแรงเลยอะ
แรงมาก
ที่มีแบบว่าน้ำลายไหลเลย
นี่ไปดูนู่นนี้ไปดูนู่นนี้ไปดูนู่น แล้วมันมีซื้อไปนครจะเล่นสนามไหนล่ะ
นู่นน่ะสนามโรงเรียนพรหมคีรีนะ สนามบาสอะ
มีเอาสักคันไหม จริงเหรอแล้วไปลงสนามไหนอะ อย่างนั้นต้องอยู่กรุงเทพนะ กลับโน่นไม่ได้นะกลับนครไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
ก็มันไม่มีสนามให้ลงไง เออ
มันไม่มีรีโมทเลยนะมัน
ใช่
จะเอาเหรอครับ
สนใจถามนี่ศึกษา
เออไม่เอาแล้ว ร้านนี้ครับ
ร้านไหนร้านนู้น
430ครับ430
โอ้ เดี๋ยวพาไปหน่อยดิ
แต่ง
พาไปหน่อยดิ
ไม่แล้วไม่มีปัญหาแล้วเรามีเหรอ
ไปถามไปดูกันดิเขาสนใจแล้วไม่มีสนามเล่นจะเล่นยังไงอ่ะ
นี่
อ๋อต้องมาที่นี่ใช่ไหม เออ เออ
โอเคพี่ไปเก็บให้หน่อยไปเก็บไว้ตรงนั้นให้หน่อยเดี๋ยวน้องค่ะ มันมีถึง100มันมีถึง700
700เก็บไว้อย่างเงี้ยเลยเดี๋ยวแม่ได้
เออ
จะให้เสีย
แม่รู้ความลับพ่อโดนด่าอีกใช่ไหม
ไม่โดน
เออ
กล่องอะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้อง
กล่องนี้ก็ได้
เออเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็หิ้วไปอ่ะ มันใส่ได้รถได้อ่ะ
แล้วกล่องที่บ้าน
มันชื่ออะไรนะมินิอะไรนะ
มินิโฟวิล
โฟวิล
อ๋อมินิโฟวิลนี่สนามแข่งมานะพี่มี นี่สนามแข่งมานะ แล้วพี่มีจะลงแข่งสนามไหนบ้างอะ ไปแข่งสนามสุราษฎร์ไหมโอ้โหเตรียมตัวแข่งแล้วนะเนี่ย นี่สีเหลืองนี่รุ่น limited พี่มีรุ่น limited อันนั้นรุ่นมออันนี้มอเตอร์อะไรมอเตอร์เหลือง โอ้แรงนะมอเตอร์เหลืองนะ แรงไม่ดีมันอยู่ไม่ครบ3 รอบอะไรพังเขาบอกหรือล้อมันจะ อะไรนะ
เออ
ลูกปืนมันจะเสียไวนะอะไรมันนะ
อะไรก็จะพัง
อะไรจะพังไว นี่ของพี่มีเดี๋ยว จะได้ลองลงสนามแล้วใช่ไหมเปิดบริสุทธิ์เปิดซิงครั้งแรก
พยายาม
รู้สึกยังไงตื่นเต้นไหม
โค้งเหมือนกันเห็นไหมถ้ารถมันเร็วจัดเราไม่มีกันชนไม่ดีใช่ไหมนี่ยังหักหมดเลยเนี่ย
ลงของได้ไหมเนี่ยแบบ ลงยันลงอะไรลงไปเผื่อว่ากันยันกันเนอะอักขระไม่มี นะโมพุทธายะ
เออ
เดี๋ยวพี่มีจะลงของนะลงคาถาเนี่ยกำกับไม่ให้หลุด ใช่
หลังเนี้ย
ไปแล้วรถพี่มี โอ้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้พี่เข้าไปเก็บ ไม่เป็นไรใจเย็น เฮ้ยอย่าเข้าไปอย่าเข้าอยู่ตรงนี้แหละ อยู่ข้างนอก
เวลาลงก็ปิดแล้วก็มาเริ่มใหม่ นี่เวลามันมาถึงพอลง แล้วก็ปิด
พี่มีลอง ปล่อยลงเลย พี่มีอยู่ตรงนี้รอแหละเดี๋ยวรอมันได้ นี่ไงของพี่มีมาแล้วเนี่ย รอก่อนรอก่อน โอเค พี่มีเอาไปข้างๆพี่เขา หนึ่งสอง สามปล่อยปล่อยไปเลย เฮ้ยอีกรอบนึง พี่มีจับ เกิดตัวนี้มันแบบชนะขึ้นมานี่แบบยุ่งเลยนะ
ยาว
เดี๋ยวมือใหม่ชนะขึ้นมาแล้วน้องแบบยุ่งเลยนะคันนี้มีราคาขึ้นมาทันทีเลยเนี่ย ดูดิสองรอบแล้วอ่ะ โอ้ เฮ้ยหลุดแล้วเว้ยหลุดแล้วเว้ย เฮ้ยพี่เขาไปดักเว้ยพี่เขาไปดักว่าเขากลัวครบ3รอบเนี่ย อ๋อสวิตช์เด้งสวิตช์เด้ง โอเคทานหมดด้วยพี่มี พี่มีจะบอกว่าพี่มีดาวรถคันนี้มาจากไหนนะ
ดาวรถคันนี้มาจาก ดาวสองสีครับ เป็นสีแดงกับสีฟ้า
อ๋อ ใช่แล้วก็มีสนามแข่งอยู่ข้างหลังนี้ใช่ไหมครับ
แข่งด้วยมันจะมีเป็นเครื่องบินแข่งมีเป็นมอเตอร์ไซค์ด้วย
โอ้สุดยอดเลยโหแบบไวมากเลยนะ
มีบิ๊กไบค์ด้วยนะ
อันนี้3รอบหลุดไปไม่หลุดเลยใช่ไหม
ไม่หลุดเลย
โอ้โห สุดยอดครับ ดีใจด้วยนะครับ นี่กะจะไปล่าแชมป์ใช่ไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวไปแข่งล่าแชมป์ทั่วประเทศเลยใช่ไหมเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นแชมป์เนี่ยดังเลยนะเนี่ย โอ้นี่ได้ลงนะอะไรบ้างเนี่ย
ฮะ
ลงคาถามหาอุดอะไรบ้าง
ยังไม่ได้ลงเลย
อ๋อจะลงคาถานะ คาถานะ นะจังงังนะจ๊ะ น่าจะบอกให้ โอเคนะครับ
โอ้
อันนี้คืออะไรอ่ะพี่
ไม่รู้
เล่นรถแล้วมากินนี่ต่อเอาชิ้นนี้อร่อยไหมครับ กินก๋วยเตี๋ยวมาสองแล้วใช่ไหม
ครับ
อันนี้กินได้อีกเลยเนี่ย โอ้โหพี่มีอีทแหละ อ้ำในโชว์อ้ำเป็นไงครับ โอ้
ชีสยืด
โหเป็นไงบ้างอะรสชาติหอม
หอมหวาน
หวานแล้วยังไงอีกครับรับประทานง่ายไหม ไป เราเดินทางกันต่อ โอ้นี่เทพมากนี่จะลงแข่งขันเมื่อไหร่เนี่ย
นี่ครับ ผมจะลงแข่งขัน
ลงของก่อนลงคาถากำกับก่อนเลย
พยาโคพยาคานะโมพุทธายะเพียง
พร้อมสู้แล้วเอามาแล้ว ว่ายังไงไอ้ทอง โอ้นี่รถของใคร ชื่ออะไรรถคันนี้ชื่ออะไรชื่อไอ้ทับใช่ไหม โอ้ไอ้ทับว่าไงโอ้ไอ้ทับ ไอ้ขุนทับไป